น รูปอะไร
สีเขียว
นี่รูปอะไรคุณครูเปิดแล้วรูปอะไร
ลูกส้มส้มส้ม
ใช่รูปส้มใช่ไหม
ใช่
เรามาดูข้างล่างซิอันไหนรูปส้มเหมือนกัน
นี่ลูกส้มเหมือนกัน
เดี๋ยวครูเปิดให้ดูกันนะอันนี้รูปอะไร รูปอะไรเนาะรูปอะไรนี่ ใช่ส้มไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมเอาปิดก่อน อันนี้ใช่ไหมดูสิ อันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปิดก่อน
อันนี้
ดูก่อนนะอันไหนนะอันไหนนะ
อันนี้อันนี้
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่รูปส้มไหม
ใช่
ใช่
อันนี้ต้องอยู่ข้างบน
เก่งมากต่อไปภาพที่สองสีชมพูเดี๋ยวครูเปิดให้ดูรูปอะไรนะ อันนี้รูปอะไร
ลูกมะม่วง
ใช่ไหมมะม่วงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่อันนี้ลูกมะม่วง
ใช่ ดูเดี๋ยวครูเปิดให้ดูว่าไหนรูปมะม่วงอีก
มะม่วง อันนี้ลูกมะม่วง
ดูนะดูนะอันนี้เปิดแล้วอันนี้ใช่ไหม
สีม่วง ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คุณครูปิดนะ
อันนี้ลูกมะม่วง
อันนี้คุณครูปิดแล้วนะต่อไป
อันนี้
อันนี้รูปอะไรใช่ไหมมะม่วงไหม
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้
ปิดนะครูปิดนะอันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้
ต่อไป
อันนี้
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหมเหมือนกันไหมนี่เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ ต่อไปคุณครูเปิด
มะม่วงเปรี้ยว
ใช่มะม่วงเปรี้ยวคุณครูเปิดแล้วอันนี้
มะม่วง
อันนี้รูปอะไร
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ คุณครูเปิดรูปสตรอเบอรี่ก่อนนะ
อันนี้สตรอเบอรี่
อันไหนอันไหน
อันนี้ข้างบนอยู่ตรงนี้
สีอะไรสีอะไร
สีอะไร
นี่
อันนี้ใช่ไหม
แดงไม่ใช่
เนี่ยดูใช่ไหม
เขียวไม่ใช่ ข้างบนไหนใช่
เนี่ยดูใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แดงข้างบนอ่ะ
เอาไม่ใช่ให้ดูอีกดูอีก สตรอเบอรี่ดูอันไหนภาพเหมือนสตรอเบอรี่อันนี้ใช่ไหม
สตรอเบอรี่อยู่ข้างบนใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ข้างบน
อันนี้แหละเอาใหม่ครูปิดแล้วนะ
สตรอเบอรี่อยู่ข้างบน
ใช่สตรอเบอรี่อะไรมีรูปสตรอเบอรี่ไหนอีกอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม เนี่ยกับไอเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยเหมือนกันไหม
ใช่
ใช
ใช่ไหม่
ใช่
เนี่ยเหมือนกันไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่นะ ใช่ใช่ไหมอีกภาพหนึ่งลองดูสิ อันนี้รูปอะไร
ลูกแตงโม แตงโม
แตงโมใช่ไหม
ใช่ แตงโมมันเปียกแตงโมเปรี้ยว
เดี๋ยว ดูแล้วไหนภาพไหนแตงโมอีก ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเก่งมากตบมือตัวเองหน่อย